คลิปนี้ชาลิสาพาทุกคนมาเที่ยวร้านขายของชำเวียดนามนะ มีขนมจีบพร้อม ซื้อไปสู่ไอ้จอนกินบ่วะ เนี่ย มันเป็นแช่แข็งไงทุกคน แช่แข็ง อันนี้เป็นผัก หมู หมูเปล่าเนี่ย Pork and cabbage หมูกะหล่ำ อันนี้อิหยังเนี่ย ชิคเก้น มีกุ้งบ่คะ มีกุ้งเนี่ยสิเอา อิหยังเนี่ย Pork อยากได้กุ้งนะ ไปนึ่งสู่ไอ้จอนกิน จักสิเฮ็ดจั่งอิหยังกินสู่ไอ้จอน เออ นี่เด้กุ้ง กุ้ง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นกุ้งแล้ว ไปนึ่งกินนะทุกคน นี่เนาะ นึ่งกินแซ่บๆ ใส่เห็ดพร้อมนะ มีเห็ดเหรอ ย่านไอ้จอนเพิ่นบ่กินนะทุกคน ถ้าเป็นกุ้งเดี๋ยว หาเบิ่งกันที่มันเป็นกุ้งก่อนเนาะ อันนี้เปาะเปี๊ยะ อันนี้อิหยัง ดัมปิ้ง ดัมปิ้ง ทางนี้เป็นอาหารทะเลแช่แข็ง เพิ่นบ่บอกราคาเด้ทุกคน คันบอกราคาก็เป็นตาซื้อไปไว้กินอยู่เด้ อันนี้อิหยังอะ อันนี้กุ้ง โอ้ แม่นกุ้ง อันนี้ปู กุ้ง น่าจะถุงละเป็น 10 กว่าเหรียญอยู่ดอก 300 กว่าบาทอยู่ดอกว่ะ โอ้ มันก็สะดวกดีเด้ทุกคน แบบเขาเจ้าแกะให้เฮาแล้วนะ เนื้อกุ้งเนาะ ยังดีวะ ข้อยอยากได้อันนี้อะ แต่ว่ามันหั้นเป็น กินคือเก่าแล้วเนาะ เอาอันนี้ละ เอาอันนี้ไปสู่ไอ้จอนกิน เอาถุงนี่ ตัวนี้ก็ประมาณ 20 เหรียญเด้ทุกคนนะ 20 กว่า 20 กว่าก็ประมาณ 500 กว่าบาทนี่ละ เงิน 500 กว่าบาทได้ส่ำนี้ละ นี่เป็นมาม่าไทยนะ แล้วก็มาม่าเวียดนาม แล้วก็มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลี มีแต่แนวเป็นตาซื้อนะทุกคน อันนี้มันเป็นอิหยังอะ เป็นงาดำ อันนี้ก็เป็นของแช่แข็งเหมือนกัน มันม่วงแช่แข็ง ใบเตยแช่แข็ง อิหยัง มันคือหยังน่ะ สะเดาบ่ เพิ่นเป็นผักขา สิเอาอยู่บ่ ทางนี้ก็จะเป็น อันนี้ปลาแดกเวียดนามเนี่ยนะ ปลาร้าเวียดนามนะ ปลาแดกไทยบ่มีขายอยู่นะ มีแต่ปลาแดกเวียดนาม อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง ส่วนมากเพิ่นขายข้าวไทยเด้ทุกคน เขาจะขายข้าวไทยนะ นี่มีแต่ข้าวไทยเฮาทั้งนั้นเลยนะ นี่ เบิ่งเอาโลดว่ายี่ห้อหยังแหน่ บ่ต้องบรรยายนะ อันนี้ก็ซอสไทย เขาเจ้านิยมกินน้ำปลาไทย อันนี้พันท้ายนรสิงห์นะจ๊ะ อันนี้ของไทยเด้นี่ แต่ว่าอยู่ไทยบ่มีขายยี่ห้อนะ อันนี้อีกอะ ผัดหน่อไม้เหรอ ผัด เอาแบบหน่อไม้ไปผัดเหรอ บ่ได้เฮ็ดแต่โดนแล้วเด้ เอาอันซอยแล้วเนี่ยเนาะ คิดอะไรไม่ออก บอกอันจั่งซี้ล่ะ เอาไปซอยเอาบ่วะ คือเอาอันซอยแล้ววะ อันนี้แพงอยู่นะ 60 บาทเนี่ย อันนี้เท่าไหร่วะ คือกันบ่วะ คนละยี่ห้อ หน่อไม้ เป็นของไทยเด้อทุกคนนะ ไอ้จอนบ่กินนำชาลิสาดอก เอาไปก็ได้เฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะ เอายี่ห้อนี้แหละ ก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเมนูนี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเนาะ แบบสำเร็จรูปแหม นี่ อายำผัดไทย มีซุแนวคือจั่งโบโลโบ โบโลเบ้ อิหยังพุ้นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่นะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกง พริกแกงแม่พลอยเนาะ อันนั้นเห็นบ่ โบโลโบอยู่ข้างเทิง โบโลโบอยู่ข้างบนนะ เออ อันนี้ได้แล้ว ว่าสิผัดข้าวสู่ไอ้จอนกิน นึ่งขนมจีบดีกว่า มีผงนัวบ่แม่ทุกคนนะ เห็นไหม ผงนัวนะ ผงนัวกะทิ นี่ก็เป็นผงนัวนะ อันนี้ร้านไทยขายถืกกว่า 50 เซนต์ อยู่นี่ 70 แพงนะ ก็แฮงบ่ได้ เขาสิให้ อันนี้ก็เป็นผลไม้กระป๋องนะจ๊ะ หัวปลีในน้ำเกลือ มีด้วยเหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นล่ะซัง หัวปลีในน้ำเกลือ อุ๊ย เอาไปหมก เอาไปหมกใส่ไก่เนาะ เออ มันก็มีหัวปลีสดขายอยู่นี่หว่า อยู่นี่ก็ได้ หัวปลีในน้ำเกลือ เห็นบ่ทุกคน เข้าท่าตะละ หน่อไม้ อันนี้อิหยัง ขิง อันนี้เป็นปลากระป๋อง ปลาทูน่า มีทุกแนว บักเงาะ ในน้ำบักเงาะ บักมี่ มีหมดทุกคน ข้อยมักมาซื้อร้านนี้แหละ ข้อยมาประจำเด้ มาจนเพิ่นจำหน้าได้ 3 ปี 4 ปีละ มานี่ตลอดเลย เอาอะไรดีอะ เม็ดผักก็มีได้ทุกคน นี่เม็ดผักเต็มเลย เบิ่งกาแฟก่อน 9 เหรียญ 80 เลยเหรอ สีเขียว เนสกาแฟแพงนะ เอาหยังละวะ เส้นมีแล้ว เส้นมีแล้ว เอาหยังอีกอะ บักพริก มาม่าบ่กิน ตอนนี้กำลังกินเส้นข้าวปุ้นอยู่ เส้นข้าวปุ้น มีเส้นน้อยเส้นใหญ่ มีเส้นข้าวปุ้นนะ เส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นนะจ๊ะ โอ้ ข้อยก็บ่ได้ตั้งกล้องแบบนี้แต่แรกเนาะ หมู่เจ้าก็บ่บอกข้อย <laughs> อันนี้เฮ็ดไส้กรอกได้เลยทุกคนนะ แบบเขาเอิ้นอิหยังอะ แบบคือจั่งแบบห่อสลัดสดๆ ใส่น้ำแหม เออ พอตั้งแต่ใส่น้ำแล้วมันก็กินได้ น้ำเฮลซ์บลูบอยด้วยนะ นมคาร์เนชั่น ของไทยหลายร้านเลย ทุกร้านแหละ ร้านเวียดนามเขาเจ้ากินของไทย จ่ายเงินก่อนเนาะ หอมหัวใหญ่ไปนำบ่วะ คันปาดแล้วมันก็ต้องกินให้เบิดเนาะ อันนี้เป็นเส้นสดนะทุกคน เฮ้ย มีข้าวปุ้นพร้อมว่ะ มันข้าวปุ้นสดเหรอ ข้าวปุ้นนะทุกคน เท่าใดอะ เป็นขี้คร้านต้มเลยไหม ไปฮอดกินเลยเนาะ ลองมันก็นะ หามันแซ่บ เอาไปลอง 1 กิโลนะจ๊ะ คร้านต้ม ลองเบิ่งมันจะแซ่บบ่ อันนี้อิหยังอะ โอ้ย ขนุน เส้นแช่แข็ง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แพงเลยทุกคน กุ้ง จ่ายตังค์กันก่อนจ้า Thank you. Thank you. ไปจ้า จ่ายตังค์แล้ว ไปต่อร้านขายยากันเลยจ้า